จารณา ในเรื่องของพระก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักพุทธ จังหวัดปทุมธานี ท่านปราณบุรี
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนแต่แดดยามมือแลงวันวันจะมีชายใดให้ได้ต้องการจะมีชายใดให้ได้ต้องการหมายของน้องนั้นแม่ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาข้ามลงมาเงาหอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นละลอยจงเอ็นดูแน่เด้อเอ่ยเอ่ยจงปราณีน้องแน่สักหน่อยหักน้องค่อยๆน้องก็ปล่อยใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ ที่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่ได้ ใครชาติมองมือนอนละเมอมือคอยใจเลื่อนลอยคอยหาใจ เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันมา คอยแรงปีน้องนี่ยังไงคอยคอยคอยน้องคอยจะได้ที่แกล้งแน่นายแล้วบ่อยากมาแล้ว ขอลำวง
แม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสลับกันแม่นะ อ๋อเรียกแม่ไม่ได้เรียกแม่ไม่ได้ เราเรียกพี่สาวโอเคแล้วแป๊บนึงนะ
ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่เปิดประตูแล้วดวงใจ ที่อย่ามองว่าน้องไปตา หากจะดำก็ดำแต่ได้ ใจชาติมองมือนอนละเมอมือคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันมา คอยเรียกปีน้องนี่ยังไงคอยคอยคอยน้องคอยจนหายคิดเรื่องแง่หายเลยบ่อยากมาแล้ว
อาคุณค่า สาคนมีพระคุณและความเที่ยว ไปเที่ยวโน่นไปเที่ยวนี่ แต่นายกนายกที่เราไปเที่ยวชีวิตคน คนไหนคนหนึ่งมา ตับไตหัวใจอวัยวะตายแล้วนายกจะไปรับหัวใจมาช่วยคนต่อ
นี่ใครบอกเมีย
เขามาดูแลช่วยแบ่ง60 คน อานิสงส์ที่ทำบุญนี่แหละจึงทำให้ท่านเป็นนายก นายกเป็นเรื่องของคนมีบุญ คนไม่มีบุญเป็นนายกไม่ได้ คนที่ไม่เจอนายกแล้วจะทำบุญต่อ ก่อนจะเป็นนายก1 เดือน ท่านนายก พานายกมาหาหลวงพ่อ นายกแจ๊ค นายกแจ๊คพาท่านสสอนุทินตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนายก ไปปลายเดือนกรกฎาคม กำลังมั่วเลย กำลังปั่นป่วน พอท่านนายกอนุทิน โดยท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ผู้คนนี้ไม่ใช่ธรรมดา เป็นคนที่พูดว่า ชีวิตที่เหลือ เพื่อชาวปทุม อ้าวหม่อมหลวงต้นท่านมาแล้วตอนนี้ท่านนายพลต้นมาแล้ว นี่สุภาพบุรุษที่กำลังคุยกับเจ้านายผมพลอากาศเอกพงศักดิ์จันทรโสภานี่ พลอากาศตรีต้นนะ หนูน้อย ท่านพลอากาศเอกพงศักดิ์จันทรโสภา บวชเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เทียนชัยอยู่ที่วัดนี้ หลังจากท่านบวชแล้ว ก็มีผบ.ทบ.มาบวช มีผบ.ตร.มาบวช นี่เชื่อว่าวันต่อไปท่านนายกอนุทินน่าจะมาบวชที่นี่แหละ ดูท่าทางแล้ว เดี๋ยวท่านมาแล้วผมจะถามท่านว่าท่าน เพราะขนาดบวชคนอื่นยังไม่เป็นนายก ถ้าบวชตัวเองนี่จะเป็นอะไร บุญบวชนี่มันเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญสืบพระพุทธศาสนา เอาตอนนี้ พ่อนาคเขากำลังเวียนรอบโบสถ์กันอยู่ เรานั่งกันอยู่ในโบสถ์ พระอาจารย์บวชมาแล้วเป็นพันๆองค์ เอามาแล้วโฆษกของหลวงพ่อ ท่านอาจารย์มานิต นี่ มีลักษณะเห็นเด่นชัดมาแต่ไกล เป็นโฆษกคู่บุญของ พระอาจารย์ นี่ท่านในพลต้น ปีนี้เป็นพลโทเปล่า
ออกไปเยอะ ออกไปเยอะนี่เอาคืนเลยเนี่ย เมื่อกี้มีคุ้ม